เต๋อเฟยขอรับ บทที่ ยี่สิบสาม ฝีมือของช่างจากกองผลิตแห่งสำนักราชวังย่อมไม่ต้องเอ่ยถึง เมิ่งซังอีพินิจดูอยู่ครู่ใหญ่ เมื่อหาตำหนิใดๆไม่พบ ก็คล้องใส่คออาเป่า สีของไม้มะเกลือกับขนสีน้ำตาลที่เพิ่งงอกใหม่ของอาเป่าใกล้เคียงกันอย่างยิ่ง พอสวมแล้วก็กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกับเส้นขน ตัวอักษรสีทองขนาดใหญ่จึงดูเหมือนกับลอยอยู่ระหว่างคอของมัน โดดเด่นสะดุดตาเป็นพิเศษ สิ่งที่เมิ่งซังอีต้องการก็คือผลลัพธ์เช่นนี้ นางอุ้มอาเป่าขึ้นมา ใช้ปลายจมูกชนปลายจมูกของอาเป่า ทำสีหน้าโหดเหี้ยมดุร้าย ดูท่าแล้วนางยังคงจำฝังใจเรื่องที่มันถูกทำร้าย ถ้าหากไม่มีเมิ่งซังอีเราจะสามารถมีชีวิตอยู่ในวังหลวงนี้ได้กี่วันกัน หัวใจของกู่เศร้าเจ๋อเริ่มอ่อนแรง ขอบตาก็เปียกชื้นขึ้นด้วยเช่นกัน เขาร้องหญิงหญิง ใช้ลิ้นไล้เลียริมฝีปากงดงามได้รูปของนางทีละนิดทีละนิด อย่างละเอียดละออ รู้สึกแค่ว่านางน่ามองไปหมดทุกด้าน ต่อให้จงใจแต่งให้ดูน่าเกลียดอย่างไร ก็ยังคงน่าเกลียดได้อย่างน่ารัก เมิ่งซังอีหัวเราะคิกคัก จุมพิตกับติดติดกันหลายครั้ง เจ้านายและสัตว์เลี้ยงทั้งสองกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันจนเป็นก้อนกลมๆบนตั่งเตียง ผ่านไปสองสามวัน บาดแผลบนร่างกายของอาเป่านับว่าเกือบจะหายดีแล้ว หมอหลวงเวินจึงถูกเมิ่งซังอีเรียกเข้าวังปี้เซียวเพื่อแกะผ้าพันแผลให้อาเป่าตั้งแต่เช้าตรู่ เป็นอย่างไรบ้าง เมิ่งซังอีถามอย่างทนไม่ไหว ฟื้นตัวได้ดีมากพะยะค่ะ ดูเหมือนว่าอาเป่าจะอ้วนขึ้นและแข็งแรงขึ้น เต๋อเฟยทรงดูแลได้อย่างดียิ่ง หมอหลวงเวินยิ้มตาหยีพางกล่าว เช่นนั้นก็ดี ยังมีตรงไหนที่ต้องระวังอีกหรือไม่ เมิ่งซังอีพ่นลมหายใจเฮือก ยังต้องบำรุงดูแลลำคออีกสักระยะหนึ่งพะยะค่ะ พยายามอย่าให้อาเป่าเห่าหรือส่งเสียงดัง หมอหลวงเวินกำชับอย่างง่ายๆ จากนั้นก็หิ้วล่วมยาขึ้นมา พร้อมกับถวายบังคมขอตัวลา เมิ่งซังอีตกรางวัลให้หมอหลวงเวินอย่างงดงาม จนกระทั่งเขาเดินจากไปไกลแล้ว นางจึงจับอุ้งเท้าเล็กๆของอาเป่าขึ้นมาตรวจสอบดูอย่างละเอียด เล็บงอกขึ้นมาใหม่แล้ว เป็นสีขาวกึ่งใส ผิวเนื้อที่ตอนแรกถลอกปอกเปิก บัดนี้กลับเป็นสีชมพูนุ่มนิ่มอีกครั้ง ลูบแล้วอ่อนนุ่มยิ่ง ทันใดนั้น นางก็ถูกความน่ารักทำให้หัวใจคันยุบยิบ จึงจับเท้าน้อยๆของอาเป่าวางไว้ตรงริมฝีปาก พร้อมกับจุมพิตอย่างอดไม่ได้ บนใบหน้าประดับด้วยรอยยิ้มงดงาม สัมผัสแผ่วเบา ราวกับปีกผีเสื้อ ทำให้กู่เส้าเจ๋อชาว่าไปทั้งร่าง ความร้อนเผาแผดเผาจากฝ่าเท้าลามไปจนถึงหัวใจ เสียงหัวใจเต้นระรัวดังกึกก้อง ราวกับทั้งโลกล้วนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของเขา ถ้าหากไม่มีขนปกคลุมเอาไว้ ใบหน้าแดงก่ำและสีหน้าหวั่นไหวของเขาจะต้องถูกคลื่นความรักที่โถมกระหน่ำภายในหัวใจเปิดโปงออกมาจนไม่เหลือเป็นแน่ เขาไม่เคยใจเต้นเพราะสตรีผู้ใดเช่นนี้มาก่อน ราวกับว่าได้ครอบครองนางก็ประหนึ่งได้ครอบครองโลกทั้งใบ สีสันทุกอย่างล้วนจืดจางไป มีเพียงนางที่มีสีสันโดดเด่นสะดุดตาเป็นที่สุด ในวังหลวงอันกว้างใหญ่ เขาไม่จำเป็นต้องเปลืองแรงเสาะหา แค่อาศัยกลิ่นหอมเพียงน้อยนิด ก็สามารถหาตำแหน่งของนางได้อย่างแม่นยำ นี่คือความรักอย่างหนึ่ง ซึ่งใกล้เคียงกับสัญชาตญาณ กู่เส้าเจ๋อร้องครวญอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของเมิ่งซังอี ทันใดนั้นพลันมีความรู้สึกราวกับร่วงลงสู่หุบเขาลึกหมื่นจั้ง ทว่าเขากลับยินยอมพร้อมใจ ซุ้มเสียงอ่อนหวานนุ่มนวลของนางแว่วเข้าหูอย่างรางเลือน อาเป่าสะบัดหางสิ ให้ข้าดูหน่อยว่ากระดูกหางของเจ้าหายบาดเจ็บหรือยัง ยังไม่ทันได้รอให้คลื่นความรักในดวงใจจางหายไป เขาก็ปีนขึ้นมาจากอ้อมอกนางสะบัดหางน้อยๆของตนอย่างเริงร่าภายใต้การสั่งการจากจิตใต้สำนึก เมิ่งซังหวีกอดอาเป่าพางหัวเราะคิกคัก ทว่าในใจกู่เศร้าเจ๋อกับกำลังคร่ำครวญ เราหมดหนทางเยียวยาแล้ว สตรีหน้าเหม็น ดูเรื่องงามหน้าที่เจ้าทำสิ เรากลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้าไปแล้วจริงๆ หลังจากคร่ำครวญเสร็จ เขาก็เริ่มหลงไหลในใบหน้าแย้มยิ้มอันงามตราตรึงของนาง แววรักใคร่ในดวงตาสีดำสนิทนั้นลึกล้ำราวกับมหาสมุทร แต่น่าเสียดายที่นางกับเขาถูกขวางกั้นไว้ด้วยระยะห่างที่ยากจะก้าวข้ามได้ นางอ่านความรักลึกซึ้งในดวงตาของเขาเป็นความรักใคร่อาวรณ์ที่สัตว์เลี้ยงมีต่อเจ้านาย หนทางในการไล่คว้าหัวใจภรรยาของฮ่องเต้สุนัขยังอีกยาวไกลนัก นอกจากนี้เรื่องผู้ร้ายในวังเฉียนชิงผ่านไปสิบวันแล้ว แต่ใต้เท้าหลัวแม่ทัพตรวจการเก้าประตูก็ยังหามิได้แม้แต่วี่แววของข่าวคราว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการจับตัวคนร้าย เดิมทีเขาเป็นคนสนิทของฮ่องเต้ จึงคิดว่าฮ่องเต้จะทรงผ่อนผันให้เขาอีกสองสามวัน คิดไม่ถึงว่าพอถึงกำหนดเวลาฮ่องเต้ก็ทรงถอดเขาออกจากตำแหน่งทันที ทั้งยังรับสั่งให้เขากักบริเวณตัวเองเพื่อสำนึกผิด แม่ทัพตรวจการเก้าประตู เป็นขุนนางฝ่ายบู๊ขั้นหนึ่งชั้นโท รับผิดชอบรักษาความปลอดภัยทั่วทั้งเมืองหลวง ตำแหน่งสูงส่ง มีอำนาจมากมาย เป็นตำแหน่งที่ทำให้คนอิจฉาตาร้อนยิ่งนัก หลังจากฝ่ายราชครูเซินและหลี่เซียงผ่านการต่อสู้อย่างดุเดือด ตำแหน่งนี้ก็ตกไปอยู่ที่ใต้เท้าหลง อดีตแม่ทัพซีอาน ใต้เท้าหลงนั้นเป็นน้องเขยของหลี่เซียง แต่งงานกับน้องสาวแท้ๆของภรรยาเอกหลี่เซียง ดังนั้นตำแหน่งผู้รับผิดชอบความปลอดภัยในเมืองหลวงนี้จึงอยู่ในกำมือของหลี่เซียง ราชครูเซินได้เสียหมากไปหนึ่งตัวแล้ว ถึงแม้เมิ่งซังหวีจะไม่ได้ออกนอกประตูวังเลยตลอดทั้งวัน แต่เส้นสายของสกุลเมิ่งก็มิได้ทำงานขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารในราชสำนักหรือว่าตำหนักใน นางมักจะได้รู้เป็นคนแรกเสมอ และอาเป่าก็ได้ฟังไปด้วยเช่นกัน ราชครูเซินพลาดโอกาสดูแลแนวป้องกันเมืองหลวงไปแล้ว แม้ว่าจะเป็นดังที่คาดการเอาไว้ แต่กู่เศร้าเจ๋อก็ยังคงเดือดดาลไม่หยุด จากนั้นก็ยังลอบยินดีว่าตำแหน่งนี้ตกไปอยู่ในมือหลี่เซียง ยังดีกว่าตกไปอยู่ในมือของราชครูเซิน หากช่วงชิงตำแหน่งแม่ทัพตรวจการเก้าประตูไปได้ ก็จำเป็นต้องควบคุมกองกำลังอี้หลิน และทหารองครักษ์หลวงไว้ให้ได้ด้วย ถึงจะสามารถแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้โดยสมบูรณ์ สองคนนี้ยังต้องทำสงครามกันอีกหลายยก ถึงแม้จะรู้ว่าคนของทั้งสองฝ่ายยังต้องสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงอีกมาก ทว่ากู่เศร้าเจ๋อก็มิกล้ารั้งรออีกต่อไป เขาต้องหาทางติดต่อกับเหยียนจิ้นเหวยทันที คิดหาวิธีกลับร่างเดิมให้ได้ มิเช่นนั้นสถานการณ์ในราชสำนักก็คงถึงขั้นยากจะแก้ไข วันนี้เขาจึงฉวยโอกาสตอนที่เมิ่งซังหวีกำลังนอนกลางวัน ส่วนปี้สุยอินชุยและแม่นมเฝิงกำลังพักผ่อนพางพูดคุยสัพเพเหระกันอยู่อีกห้องหนึ่งของตำหนักปีกข้าง ลอบเข้าไปในห้องหนังสืออย่างคล่องแคล่วว่องไว กระโดดขึ้นบนตั่งรองนั่ง แล้วปีนขึ้นโต๊ะเขียนหนังสือ ดึงกระดาษเซียนจื่อหนึ่งแผ่นออกมา เตรียมเขียนจดหมายให้เหยียนจิ้นเหวย หลังจากสารวนอยู่ครู่ใหญ่ เขาก็เขียนลงบนกระดาษว่า จื่อเหิง จงเชิญนักบวชผู้มีวิชาสูงส่งมาเรียกวิญญาณเรากลับเข้าร่าง แล้วส่งคนมาคุ้มครองเต๋อเฟย หากเราไม่อาจฟื้นขึ้นมา จงพาเต๋อเฟย ไปส่งยังข้างกายเฟิ่งเอินเจิ้นกัวกงอย่างปลอดภัย ฮั่นไห่ จือเหิงและฮั่นไห่เป็นชื่อที่ฮ่องเต้พระองค์ก่อนตั้งให้ใช้แทนตัวพวกเขาทั้งสอง นอกจากฮ่องเต้พระองค์ก่อนและพวกเขาแล้วก็ไม่มีผู้ใดที่รู้เรื่องนี้อีก เมื่อใช้คำเรียกเช่นนี้ หากเหยียนจิ้นเหวยเห็นจะต้องให้ความสนใจเป็นแน่ กู่เศร้าเจ๋อครุ่นคิด พลางพยายามควบคุมอุ้งเท้า หมายจะเขียนตัวอักษรออกมาให้ดี แต่น่าเสียดายที่อุ้งเท้าน้อยๆเทียบกับภูกันขนสัตว์มิได้ อักษรหลายตัวจึงบิดเบี้ยวไม่เป็นระเบียบ อีกทั้งตัวอักษรที่มีเส้นขีดค่อนข้างสลับซับซ้อน ก็ยังเปรอะเปื้อนน้ำหมึกเป็นหยดๆ ดูแล้วช่างเหมือนกับยันกันผีนัก หลังจากเขียนเสียไปหลายแผ่น ในที่สุดเขาก็สามารถเขียนตัวอักษรที่ดูเป็นรูปร่างขึ้นมาได้ กู่เส้าเจ๋อใช้เท้าพับกระดาษอย่างรวดเร็ว แล้วใส่ไว้ในกระเป๋าด้านหน้าชุดกันหนาวตัวน้อยของตน โชคดีที่เมิ่งซางหวีปฏิบัติกับอาเป่าเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่ง สิ้นเปลืองเรี่ยวแรงเย็บเสื้อผ้าอาภรณ์ให้มัน มิเช่นนั้น กระดาษแผ่นนี้คงไม่มีที่เก็บ หากคาบไว้ในปากก็คงจะเปียกน้ำลายทันที ทำให้ตัวอักษรเปรอะเปื้อน เขียนไปก็เสียเปล่า เขาคาบกระดาษที่ใช้แล้วใส่ไว้ในถ้วยล้างพู่กัน ซึ่งบรรจุน้ำไว้จนเต็มปริ่ม กระดาษค่อยๆเปียกชุ่ม เลอะจนกลายเป็นรอยหมึก ไม่เป็นรูปเป็นร่าง จากนั้นเขาจึงกระโดดลงจากบนตั่งรองนั่ง แล้วจากไปอย่างวางใจ ทางเข้าเส้นทางลับที่ใกล้ที่สุด อยู่ในอุทยานหลวง ซึ่งอยู่ห่างจากวังปี้เซียวเป็นระยะทางสองสามร้อยจั้ง เพราะร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก อีกทั้งบนคอยังแขวนป้ายห้อยคอพระราชทาน คราวนี้กู่เส้าเจ๋อจึงวิ่งได้อย่างราบรื่นตลอดทาง ครั้นเห็นว่ารอบด้านไร้ผู้คน จึงลอดเข้าไปในภูเขาจำลองลูกหนึ่งอย่างรวดเร็ว อุโมงค์ในภูเขาจำลองทั้งลึกและมืดสนิท พอเดินไปจนสุดทาง เขาก็ใช้อุ้งเท้าขยับหินทรงไข่ห่านบนพื้น ปกติแค่เหยียบเบาๆ ก็สามารถเปิดกลไกได้แล้ว แต่คราวนี้ขยับอยู่ถึงหนึ่งข้อเต็มๆ ถึงจะเปิดได้ เขาสะบัดเท้าที่ปวดเมื่อยเล็กน้อย จากนั้นจึงลอดเข้าไปทางใต้ดินที่ค่อยๆเปิดแง้มออกมา ภายในทางใต้ดินเยียบเย็นหนาวเหน็บยิ่ง สายลมละลอกแล้วระลอกเล่า พัดผ่านข้างกาย นำมาซึ่งความหนาวเย็นเสียดกระดูก ไอสีขาวหนาทึบ ถูกพ่นออกมาจากปลายจมูก เขาตัวสั่นสะท้านอย่างอดไม่ได้ ลอบยินดีที่เมิ่งซังหวีให้เขาสวมชุดกันหนาว พอคิดถึงเมิ่งซังหวี ความอบอุ่นเบาบางก็บังเกิดขึ้นในหัวใจ เขาตั้งสมาธิรีบเดินไปตามผนัง ภายในทางเดินใต้ดิน พางหาท่อที่เหล่าราชองครักษ์ลับใช้ส่งข่าวกรองที่เสาะหามาได้ และคอยแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ท่อพวกนี้จะถูกฝังอยู่ในรอยแยกของช่องอิฐบนผนัง เพียงแค่นำข่าวกรองที่สืบมาได้ หรือข่าวสารที่ต้องการส่งต่อสอดลงไป กระแสลมในท่อก็จะทำให้กระดาษข้อความตกลงไปในตลับเล็กๆ ที่อยู่ปลายสุด ตลับเล็กๆนี้มีเพียงเหยียนจิ้นเหวยเท่านั้นที่มีกุญแจเปิด ทุกวันเขาจะมาเปิดตลับเพื่อรวบรวมข่าวสารตามกำหนดเวลา แล้วเลือกเอาข้อมูลข่าวสารที่สำคัญสำคัญมารายงาน ทว่าตอนนี้เขาสลบไม่ได้สติ จึงได้แต่หวังว่าเหยียนจิ้นเหวยจะยังคงรักษากิจวัตรเดิมๆ ในขณะที่กำลังครุ่นคิดนั้น อุ้งเท้าของกู่เส้าเจ๋อก็คลำเจอร่องรอยเล็กๆบริเวณด้านล่างของผนัง ภายในร่องมีลมเย็นๆเล็ดลอดออกมา กระแสลมอันรุนแรงกรีดใส่อุ้งเท้าของเขาจนเจ็บปวด ตรงนี้แหละ ดวงตาของกู่เส้าเจ๋อพลันลุกวาว นำกระดาษซึ่งอยู่ในชุดกันหนาวออกมา เหยียบให้กลายเป็นม้วนเล็กๆ จากนั้นก็คาบแล้วสอดเข้าไปในร่อง เพิ่งจะสอดเข้าไปแค่ส่วนปลาย กระแสลมอันรุนแรงก็ม้วนเอากระดาษข้อความทั้งแผ่นลงไปดังฟืบ ไม่รู้เหมือนกันว่ากระดาษจะถูกลมฉีกกระชากจนขาดหรือไม่ การไม่มีมือนี่ช่างลำบากเสียจริง กู่เส้าเจ๋อยืนอยู่ที่เดิมพลางส่ายหน้า จากนั้นก็หันหลังกลับไปตามเส้นทางเดิม โดยทั่วไปแล้ว คนจะสนใจแต่บริเวณที่เสมอกับระดับสายตาของตน ดังนั้นเหนือศีรษะกับใต้เท้าจึงเป็นสองแห่งที่มักจะถูกมองข้ามได้ง่าย เพราะพิจารณาถึงจุดนี้ กลไกในทางลับจึงถูกออกแบบให้อยู่เหนือศีรษะหรือไม่ก็ใต้ฝ่าเท้า หากไม่หาให้ละเอียดก็ยากจะมองเห็น เมื่อก่อนเขายังเคยคิดว่ายุ่งยาก แต่บัดนี้กลับลอบยินดีอยู่ไม่น้อย ที่กลไกในทางลับถูกออกแบบมาเช่นนี้ หากกลไกถูกออกแบบไว้ตรงตำแหน่งที่สูงกว่าศีรษะของคนละก็ อาเป่าคงไม่มีทางเอื้อมถึงแน่นอน พอมาถึงปากทางออกจากทางใต้ดิน เขาก็ใช้น้ำหนักตัวกดลงบนอิฐสีเข้มก้อนหนึ่ง รอจนกระทั่งประตูเปิดออก จึงลอดออกไปอย่างว่องไว จากนั้นก็กดกลไกจากด้านนอกเพื่อปิดประตู ครั้นแน่ใจแล้วว่าด้านนอกภูเขาจำลองไร้ผู้คน เขาก็วิ่งห่อตะบึงกลับวังปี้เซียวอย่างรวดเร็ว ขั้นตอนทั้งหมดนี้ใช้เวลาไปอย่างน้อยครึ่งชั่วยาม เมิ่งซางอวี่คงใกล้จะตื่นแล้ว หากไม่เห็นเขา นางก็จะร้อนใจเอาได้ กู่เส้าเจ๋อจึงรีบกลับไปอย่างรวดเร็ว ราวกับลูกธนูพุ่งออกจากคันศร เขาวิ่งเข้าไปในวังปี้เซียวอย่างเร่งร้อน พวกปี้สุยยังคงคุยเล่นกันอยู่ในห้องปีกข้าง ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นว่าเขาหายตัวไป กู่เส้าเจ๋อผ่อนลมหายใจ รีบวิ่งไปยังตำหนักบรรทมของเมิ่งซางอวี่ พลิกตัวข้ามธรณีประตู พอวิ่งต่อไปสองสามก้าวก็ถึงข้างต่างเตียง ใบหน้าของเมิ่งซางอวี่สงบนิ่ง นางกำลังหลับสนิท เขาผลิยิ้มน้อยๆ ใช้เท้าเล็กๆเกาะขอบเตียง หมายจะปีนขึ้นไปอยู่ในอ้อมกอดของนาง แต่เมื่ออุ้งเท้าประทับลงบนผ้าปูที่นอนสีม่วงเข้มแล้ว รอยสกปรกเลอะเทอะก็ปรากฏขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจน เขาชะงักไป รีบหยุดการเคลื่อนไหวทันที ทว่าน่าเสียดายที่ช้าไปเสียแล้ว บนผ้าปูที่นอนหลงเหลือรอยดอกเหมยสีน้ำตาลเข้มสองรอยเอาไว้ เห็นแล้วสะดุดตายิ่งนัก กู่เศร้าเจ๋อก้มหน้าโอดครวญ ตัดสินใจวิ่งไปยังตำหนักปีกข้างทันที เขาจำได้ว่าบนโต๊ะแปดเซียนมีกาน้ำชาวางอยู่ สามารถนำมาใช้ล้างเท้าเขาได้พอดี เขาปีนขึ้นไปบนโต๊ะแปดเซียน โดยอาศัยตั่งรองนั่ง ใช้เท้าเปิดฝากาออก จุ่มเท้าลงในน้ำชา เพื่อชำระล้างรอยหมึก และเศษฝุ่นบนเท้า จากนั้นจึงใช้ลิ้นเลีย ต้องทำให้ร่างกายสะอาดสะอ้าน จะได้ไม่ถูกซังอุ๋ยรังเกียจ หลังจากเลียขนเสร็จ เขาถึงตระหนักได้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ สวรรค์ ฮ่องเต้แห่งต้าโจวผู้ยิ่งใหญ่สูงส่งอย่างเรา ถึงกับเลียขนตัวเองเพื่อประจบให้เจ้านายรักใคร่ เรากลายเป็นสัตว์เลี้ยงไปแล้วจริงๆ ถึงแม้ในใจจะรู้สึกหงุดหงิดเหลือแสน แต่เขากลับไม่หยุดเลียขนเลยแม้แต่น้อย เมิ่งซางอุ๋ยยังหลับอยู่ หากนางตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นเขา ไม่รู้ว่าจะเป็นกังวลแค่ไหน อาเป่าอยู่ที่นี่ กำลังเล่นน้ำอยู่บนโต๊ะ รีบไปบอกเต๋อเฟยเร็วเข้า ว่าทรงไม่ต้องเป็นห่วง อินชุยยื่นหน้าเข้ามาจากด้านนอก พอเห็นอาเป่าอยู่บนโต๊ะ สีหน้าเคร่งเครียดก็ผ่อนคลายลง หันไปพูดกับปี้สุยซึ่งอยู่อีกด้าน ปี้สุยขานรับ วิ่งกลับไปรายงานสถานการณ์แก่ผู้เป็นนาย ดูท่าซังอุ๋ยคงจะตื่นแล้ว กู่เศร้าเจ๋อไหล่ตก ในใจรู้สึกหดหู่ยิ่ง สุดท้ายก็กลับไปอยู่ในอ้อมกอดของเมิ่งซางอุ๋ย ก่อนที่นางจะตื่นไม่ทัน ซ้ำยังทำให้นางเป็นห่วงอีกด้วย อาเป่ากำลังทำอะไรอยู่หรือ อินช่วยยิ้มตาหยี เดินเข้าไปหน้าโต๊ะพลางถาม พอเห็นน้ำชาที่กลายเป็นสีโคลนและสภาพเลอะเทอะเปรอะเปื้อนของอาเป่า นางก็เลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ อาเป่า เจ้าเด็กดื้อ แอบออกไปเล่นมาอีกแล้วใช่หรือไม่ ดูสิว่าเจ้าสกรปรกไปหมดทั้งตัว ชุดกันหนาวที่เพิ่งเปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำตาลไปหมดแล้ว ไป ข้าจะพาเจ้าไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยส่งเจ้าไปหาเต๋อเฟย พูดจบ นางก็ยื่นมือเตรียมจะจับตัวมัน กู่เศร้าเจ๋อไม่คุ้นเคยกับการถูกสตรีอุ้มไว้ในอ้อมอกเป็นเวลานานๆ เพราะนั่นเท่ากับทำลายเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของเขา แน่นอนว่าเมิ่งซางอุ๋ยเป็นข้อยกเว้น เขาจึงหลบมือของอินชุยกระโดดลงจากโต๊ะด้วยตัวเอง แล้ววิ่งไปรอข้างประตู อินชุยส่ายศีรษะอย่างขบขัน แล้วจึงพาอาเป่าไปอาบน้ำ ภายในตำหนักบรรทม หลังจากได้ยินวาจาที่ปี้สุยไหว้วานนางกำนัลให้มาบอก เมิ่งซางอุ๋ยก็ชี้ไปยังผ้าปูที่นอนของตน อาเป่า เจ้าเด็กแสนรู้นี่ มันคิดว่าข้าไม่รู้ว่ามันแอบหนีออกไปหรือ ดูสิ นี่ก็คือหลักฐาน ไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรมา เท้าถึงได้ดำเช่นนี้ ปี้สุยมองรอยเท้าเล็กๆสีน้ำตาลเข้มสองรอย พร้อมกับปิดปากหัวเราะเบาๆ แม่นมเฝิงทั้งเหนื่อยใจทั้งขบขัน นางรีบเรียกให้นางกำนัลสองสามคน มาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ผู้เป็นนาย เมิ่งซังหวีเปลี่ยนไปนั่งบนตั่งนุ่มข้างหน้าต่าง เมื่อเห็นว่าไฟในเตาไฟใต้ดินในตำหนักยังคงแรงอยู่ อบอุ่นจนพาให้คนอ่อนยวบไปทั้งร่าง นางก็ปลดปิ่นปักผมบนศีรษะออก ให้เส้นผมสยาย จากนั้นก็เปลื้องอาภรณ์ตัวนอกออก แล้วชี้ไปยังขวดแก้วใบหนึ่งบนโต๊ะเครื่องแป้ง เอ่ยปากอย่างเกียจคร้าน มิได้ผ่อนคลายเช่นนี้มานานแล้ว ปี้ซุย มานวดให้ข้าทีสิ แรงๆหน่อยล่ะ เพคะ ปี้สุยหัวเราะพลางรับคำสั่ง ล้างมือทั้งสองข้างอย่างละเอียด แล้วจึงเปิดฝาขวดแก้วออก เทน้ำมันดอกกุหลาบลงบนฝ่ามือ พร้อมกับถูไถ พอเห็นผู้เป็นนายปลดเปลื้องอาภรณ์จนหมดสิ้น จึงเดินเข้าไปบีบนวดเนื้อตัวอันขาวนวลเนียนของนาง แม่นมเฝิงรีบสาวเท้า เดินไปที่ริมหน้าต่าง แล้วปิดบานหน้าต่างให้สนิท เพื่อมิให้ลมเย็นๆพัดเข้ามา จนทำให้ผู้เป็นนายของตนจับไข้ สองเค่อผ่านไป ในที่สุดอาเป่าก็อาบน้ำจนสะอาด เส้นขนทั่วทั้งร่างก็ใช้ผ้าเช็ดจนแห้ง และเปลี่ยนใส่ชุดใหม่ กู่เส้าเจ๋อวิ่งไปทางตำหนักบรรทมอย่างลิงโลด ด้านหลังมีอินชุยซึ่งหอบหายใจแหกๆตามมาด้วย เมื่อวิ่งเข้าไปใกล้ แล้วเห็นว่าหน้าต่างปิดอยู่ เขาก็เกิดความสงสัยขึ้น จากนั้นเสียงครางอืออืออาอาก็ดังมาจากด้านใน ทำให้เขาพันตัวแข็งไปทั้งร่าง เสียงนี้ช่างชวนให้คนคิดไปไกลนัก เขาอดคิดไปในทางนั้นอย่างห้ามไม่ได้ ผู้ใดอยู่ข้างในกันแน่ เป็นผู้ใดที่ทำให้ซังอุ๋ยเปล่งเสียงอ่อนหวานเย้ายวนเช่นนี้ ลูกตาสีดำสนิทของเขาย้อมด้วยไอสังหารเย็นยะเยียบ ย่นจมูกหนึ่งที จากนั้นเสียงเห่าคำรามอันดุร้ายก็ตั้งเขาอยู่ในลำคอ เต๋อเฟย แรงแค่นี้พอหรือไม่เพคะ ปี้สุยถามด้วยเสียงแผ่วเบา แรงอีกนิด อืม อย่างนั้นแหละ สบายยิ่ง เสียงต่ำพร่าของเมิ่งซังอุ๋ยยากจะปกปิดความสุขสมไว้ ซังอุ๋ยกับปี้สุย มิน่าเจ้าถึงไม่แยแสไม่สนใจเรา มิน่าเจ้าถึงปฏิบัติต่อปี้สุยกับอินชุยดีถึงปานนั้น ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง คิดไม่ถึงว่าศัตรูหัวใจของเราจะเป็นสตรี ไฟริษยาแผดเผาหัวใจจนร้อนรุ่ม กู่เศร้าเจ๋อจวนเจียนจะสูญเสียสติสัมปชัญญะ เขาเห่าห้องห้องราวกับหมาบ้า พางวิ่งไปหน้าประตู ใช้เล็บตะกุยอย่างบ้าคลั่ง อ่า มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องเห่าแล้ว ประเดี๋ยวคอจะแย่เอา ครั้นแม่นมเฝิงได้ยินเสียง ก็รีบร้อนเดินมาเปิดประตูตำหนักบรรทมออก อาเป่ารีบผุบเข้าไป ราวกับกระสุนปืนใหญ่ พุ่งเข้าไปทางตั่งนุ่ม แต่เมื่อเห็นภาพตรงหน้า ก็ต้องตะลึงงันไป เมิ่งซังหวี ซึ่งปลดเปลื้องอาภรณ์ออกจนหมด นอนคว่ำเปลือยเปล่าอยู่บนเตียง ทรวงอกกลมกลึงครึ่งหนึ่ง ถูกที่นอนดันจนกลายเป็นรูปทรงอันเย้ายวน แผ่นหลังงามเด่น บั้นท้ายอวบอิ่มงอนงาม ขาทั้งสองข้างเรียวยาว ทุกสัดส่วนประดุจผลงานชิ้นเอกที่สวรรค์บรรจงปั้นแต่งขึ้นมา เผยความงามละมุนสวยหยาดเยิ้มของสตรีเพศออกมาอย่างเต็มเปี่ยม ปี้สุยยืนอยู่ข้างตั่งนอน กำลังออกแรงบีบนวดเรือนร่างงดงามนั้น กลิ่นหอมกลุ่นสายหนึ่งลอยมาปะทะจมูก พาให้วิงเวียนตาลาย ผิวขาวบริสุทธิ์นั้นทาน้ำมันเอาไว้ จึงเปล่งประกายแวววาวน้อยๆ ราวกับแม่เหล็กที่ดึงดูดสายตาของคนรอบข้าง ก็จริงอยู่ที่ภาพนั้นงามรันจวนใจ แต่ทว่ามิได้เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ เพลิงโทสะที่ลุกโชนอยู่ในใจของกู่เศร้าเจ๋อมอดดับลง ได้แต่อ้าปากค้าง ยืนนิ่งทึ่มทื่ออยู่ข้างตั่งนอน น้ำลายหยดติ๋งติ๋งจากมุมปาก จนกลายเป็นแอ่งน้ำเล็กๆ พรืด เมิ่งซางอุ๋ยหัวเราะ ยื่นมือออกไปเกาคางของอาเป่าที่กำลังอ้าปากค้าง กล่าวหยอกล้อว่า มองอะไรหรือ ดูท่าทางเซ่อซ่าของเจ้าสิ น้ำลายไหลออกมาอีกด้วย เจ้าสุนัขลามก พวงแก้มของเขาพลันร้อนขึ้นมา หากยังอยู่ที่นี่ต่อไป เกรงว่าแม้แต่ขนก็จะลุกติดไฟขึ้นมาด้วย กู่เศร้าเจ๋อร้องคร่ำครวญ จากนั้นก็รีบสะบัดก้นวิ่งออกจากตำหนักไป เสียงหัวเราะราวกับกระดิ่งเงินของเมิ่งซางหวี ดังแว่วมาจากด้านหลัง คล้ายกับกำลังเร่งให้เขารีบหายตัวไป น่าขายหน้าเหลือเกิน แค่มองผู้หญิงของตนก็ถึงกับน้ำลายไหล สวรรค์โปรดให้เรากลับเข้าร่างได้โดยเร็วด้วยเถิด ให้เราได้กอดซังอุ๋ยอย่างที่ใจนึก
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ